นาทีนี้ฮอตไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันแล้วล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มสุดฮอตของทางช่อง 7 HD อย่างยูโรยศวรรธน์เพราะตั้งแต่หลังจากบวชเสร็จ งานก็รุ่งแบบพลุแตกเลยล่ะค่ะ ล่าสุดทางช่อง 7 HD ก็ได้เปิดโผละครแอคชั่นดราม่าล่าสุดเรื่อง คนกล้าท้าชน ซึ่งเป็นการพบกันครั้งแรกของยูโรยศวรรธน์และเจเน่ชยิสรา พร้อมนักแสดงมากฝีมืออีกมากมายค่ะ งานนี้เขามาเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของตำรวจน้ำดี และขจัดความอยุติธรรม ว้าว เรียกว่าเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยทีเดียวค่ะ นับว่าเป็นการพลิกบทบาทของหนุ่มยูโรกันเลยนะคะ จากพระเอกสายหวานมาเป็นพระเอกสายบู๊แบบนี้ มาช้าแต่มาแน่ค่ะ ชวนติดตามแบบสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะคะ FC แฟนคลับรอชมเคมีใหม่ยูเจนกันแล้วล่ะค่ะ